คุณมีปัญหาแบบนี้ไหมครับจำคำกริยา 3 ช่องไม่ได้ และไม่รู้ว่าแต่ละช่องใช้อย่างไร ดูคลิปนี้ช่วยคุณได้แน่นอนครับ
อังกฤษออนไลน์
Imfinethankyou.
Hi guys ต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่การเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์ง่ายๆกับสตางค์อังกฤษออนไลน์ Imfinethankyou วันนี้นะครับสตางค์จะพาทุกคนไปฝึกคำศัพท์ภาษาอังกฤษ 3 คำนี้ drink drank และ drunk 3 คำนี้นะครับเป็นคำกริยาในภาษาอังกฤษ ซึ่งมีทั้งหมด 3 ช่องด้วยกัน เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่า 3 คำนี้แต่ละช่องมีการใช้อย่างไรบ้าง และสามารถนำไปแต่งประโยคได้อย่างไรบ้าง ไปเรียนพร้อมๆกันเลยครับคำที่ 1 drink drink แปลว่าดื่ม เป็นกริยาช่องที่ 1 ใช้ในเหตุการณ์ปัจจุบัน ตัวอย่างประโยคเช่น I drink some water. I drink some water. ประโยคนี้แปลว่า ฉันดื่มน้ำ ตัวอย่างประโยคที่ 2 He drinks alcohol. He drinks alcohol. ประโยคนี้แปลว่า เขาดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ให้คุณผู้ชมสังเกตนะครับคำว่า drinks จะเติม s เนื่องจากว่า he เป็นประธาน กริยาที่ตามมาช่องที่ 1 จะต้องเติม s นั่นเองครับ ตัวอย่างประโยคที่ 3 You drink a cup of tea. You drink a cup of tea. ประโยคนี้แปลว่า คุณดื่มชา 1 แก้ว drank drank แปลว่าดื่ม คำนี้เป็นคำกริยาช่องที่ 2 ไว้ใช้ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตครับ ตัวอย่างประโยคเช่น I drank some water last night. I drank some water last night. ประโยคนี้แปลว่า เมื่อคืน ฉันดื่มน้ำ คุณผู้ชมจะเห็นคำว่า last night แปลว่าเมื่อคืน ใช้บอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต เพราะฉะนั้น drank ต้องเป็นกริยาช่องที่ 2 ของ drink นั่นเองครับ ประโยคที่ 2 He drank alcohol 5 days ago. He drank alcohol 5 days ago. ประโยคนี้แปลว่า เขาดื่มแอลกอฮอล์เมื่อ 5 วันก่อน จะเห็นว่ามีkeyword คือ 5 days ago แปลว่า 5 วันก่อน ใช้บอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต ประโยคต่อมา You drank a cup of tea this morning. You drank a cup of tea this morning. ประโยคนี้แปลว่า คุณดื่มชา 1 แก้ว เมื่อเช้านี้ จะมีkeyword ที่บอกเหตุการณ์ในอดีตคือ this morning แปลว่า เช้านี้ หรือเมื่อเช้านี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วครับ และคำสุดท้ายในวันนี้ drunk drunk แปลว่าดื่มเหมือนกัน เป็นกริยาช่องที่ 3 ครับสำหรับประโยคในวันนี้จะใช้ในโครงสร้างของ perfect tense ตัวอย่างประโยคเช่น I have drunk some water for 2 minutes. I have drunk some water for 2 minutes. ประโยคนี้แปลว่า ฉันดื่มน้ำมา 2 นาทีแล้วสำหรับ perfect tense นะครับ เราจะใช้กริยาช่วยคือ have และตามด้วย verb ช่องที่ 3 ครับ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่อดีต และส่งผลมาถึงปัจจุบัน ประโยคที่ 2 He has drunk alcohol since this morning. He has drunk alcohol since this morning. ประโยคนี้แปลว่า เขาดื่มแอลกอฮอล์ตั้งแต่เช้า และประโยคสุดท้าย You have drunk a cup of tea for 5 minutes. You have drunk a cup of tea for 5 minutes. ประโยคนี้แปลว่า คุณดื่มชาหนึ่งแก้วเมื่อเช้านี้มา 5 นาทีแล้ว และนี่ก็คือการใช้กริยา 3 ช่องนะครับ drink drank drunk แบบง่ายๆ ที่คุณสามารถนำไปฝึกแต่งประโยคได้ นี่คือการตะลุยคำศัพท์ที่สนุกมากๆเลยนะฮะ แต่ความสนุกของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้ เพราะวันนี้สตังค์มี Today's Quiz สำหรับกติกาในวันนี้นะครับ สตังค์จะมีประโยคให้คุณผู้ชม 3 ประโยคด้วยกัน และแต่ละประโยคคุณผู้ชมจะต้องเติมคำกริยาที่ถูกช่องให้ตรงกับประโยคนั้นๆ ให้ได้มากที่สุดนะครับ ถ้าหากว่าคุณดูคลิปวิดีโอตอนต้นเข้าใจรับรองว่าทำ quiz ในวันนี้ได้เต็มแน่นอน ไปทำ quiz กันเลยครับ ข้อที่ 1 She blah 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 a cup of coffee. She blah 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 a cup of coffee. ประโยคนี้แปลว่าเธอจุดจุดจุดกาแฟหนึ่งถ้วย ข้อไหนคือข้อที่ถูกต้องระหว่าง A drunk หรือ B drinks 3 วินาทีหาคำตอบที่ถูกต้องครับ The answer is B drinks. She drinks a cup of coffee. ข้อที่ 2 I blah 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 a glass of coconut juice yesterday. I blah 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 a glass of coconut juice yesterday. ประโยคนี้แปลว่า ฉันจุดจุดจุดน้ำมะพร้าวหนึ่งแก้วเมื่อวานนี้ ตอบข้อไหนดีระหว่าง A drunk หรือ B drank 3 วินาทีเลือกคำตอบที่ถูกต้องครับ The answer is B drank. I drank a glass of coconut juice yesterday. และข้อสุดท้าย You have blah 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 some water for 3 minutes. You have blah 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 some water for 3 minutes. ประโยคนี้แปลว่าคุณจุดจุดจุดน้ำมา 3 นาทีแล้ว ข้อไหนดีระหว่าง A drunk หรือ B drink 3 วินาทีเลือกคำตอบที่ถูกต้องครับ The answer is A drunk. You have drunk some water for 3 minutes. หวังว่าหลายคนนะครับน่าจะได้คะแนนเยอะกับ quiz ในวันนี้เนาะหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับมีปัญหาเกี่ยวกับการใช้คำกริยา 3 ช่อง หรือจะเรียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษกริยา 3 ช่องคำไหนก็สามารถ request หรือขอมาได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ เดี๋ยวเราจะจัดให้นะครับ หากคุณชอบการเรียนภาษาอังกฤษง่ายๆกับเราแบบฟรีๆได้ทุกที่ทุกเวลา สามารถติดตามเราได้ 3 ช่องทางครับ เรามี Facebook YouTube และ True ID แค่คุณค้นหาคำว่าอังกฤษออนไลน์ Imfinethankyou เป็นภาษาไทยนะครับ คุณจะเจอวิดีโอ เรียนภาษาอังกฤษฟรี100กว่าวิดีโอณ 3 ช่องทางนี้ ครั้งหน้าสตางค์จะพาทุกคนไปเรียนภาษาอังกฤษเกี่ยวกับอะไร ต้องติดตามให้ได้ใน episode หน้า วันนี้ขอไปแต่งประโยคเกี่ยวกับ drink drank drunk กันก่อน แล้วเจอกันนะครับ Bye for now.
อังกฤษออนไลน์
Imfinethankyou.